สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอาน้องลงแล้วนะคะ
เดินในมันถอยมาหนีนี่
อันนี้น้องก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าบ้านเลย เราก็จะทำฐานให้ทำบ้านให้นะคะ เดี๋ยวก็
นี่ไม่เห็นกูบ่นี่เสื้อสีส้ม
หันหน้าไปทางนี้
แล้วก็เอาลงไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะทำบ้านให้ แล้วก็เดี๋ยวทำป้ายให้ด้วยนะคะ ก็ รอก่อนนะคะ
ไปได้ดิ แม่น แก็บได้
ก็เดี๋ยวเราทำป้ายไว้ ถ้าสมมติว่าทุกใครที่มาบ้านพายทองคูณนะคะ ก็จะเจอน้องชบาแก้วต้อนรับอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ถ้าใครมาที่บ้านพายทองคูณนะคะ แล้วก็เข้ามาก็จะเป็น โรงช้างนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ของป้าแพรแม่ดอกรักทองคูณนะคะ อยู่ตรงนั้น อันนี้ก็เป็น
ซอยก้อนหรือซอยยกก้อน
อ๋อเดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวยับน้ำมันเลย ขึ้นที่
เดี๋ยวทุกคนช่วยกันเอาลงก่อนนะคะ ตอนนี้
เออแม่น้องไม่เสียบนี่เอาเราจับเบิ้งจับขามันเบิ้งจับขามันคนละข้าง
เขาว่า2 ตันผู้ใด
จับขาคนละข้างก่อน
ว่า2 ตันคือเจ้าเอาแค่มายก
แต่แค่ลงไปลงเธอน้อยไหม
เขาว่าช้างตัวนึงมันจักตัน
ใช้คนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 คนนะคะ
เอาได้อยู่นะ
สันเอาไปเอาบ่ได้ยก
เอาดึงออกอีกจังน้อยก็ได้
ดึงมาดึงมาดึงมา
อาจมีเสียงดังบ้างนะคะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว แก้วจะได้ลงแล้วนะคะ หลังจากที่อยู่บนรถมา1 คืนนะคะ
มันเหยียบขาข่อยนะ
ค่อยเด้อมันเหยียบขาค่อยแล้ว
โอ้ยลงได้แล้ว
ให้มึงอยู่นี่เด้อเดี๋ยวมึงจะถึงด้ามคอ
การขึ้นมันมึง
อย่าดื้ออย่าดื้อ
สงสารมัน
กินเขาแล้ว
เธอออกดีๆนะเดี๋ยวถูกง่วง ถอยออกไปดีๆบ่ต้องถอยกลับมาแล้วนะ
เอาไปกันไหนคือมัน
มันมีชีวิตเลย
ก็เดี๋ยวรอทองคูณกลับมานะคะ ตอนเย็น
คุณเล่นนี้ได้นั่นหรอ
เรามาลุ้นกันว่าทองคูณเจอน้องจะวิ่งหนี หรือว่าจะวิ่งมาหานะคะนี่ หรือว่าจะตกใจเลยก็ไม่มาหาเลย เพราะว่าทองคูณขี้กลัวนะคะ เดี๋ยวแก้วรอพี่ทองคูณอยู่ตรงนี้แหละนะ ตอนเย็นเดี๋ยวพี่ทองคูณกลับมาจากป่ากับแม่ดอกรักกับป้าแพรนะคะ
เรียกกระท่อมแม่งไหม
เดี๋ยวเราก็จะทำบ้านนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่มาบ้านพายทองคูณนะคะ มาจากทางนี้ก็จะเจอ น้องชบาแก้วต้อนรับเลยนะคะนี่
ตัดยาวแถวนี้มัน
เดี๋ยวคุณแม่ตัดหญ้าตรงนี้ออกให้หมดนะคะ
เลาะออกมาแถวนี้มันเป็นช่องแนมเห็น
แล้วก็คุณแม่ก็ปลูกดอกไม้ไว้ให้ชบาแก้วแล้วนะคะนี่ เยอะแยะเลย
ดอกไม้ประดับกระเดานี่เต็ม
เดี๋ยวไปหาดอกอันนี้มาด้วยแม่ ดอกชบาแก้วอะ
ชบาแก้วมาปลูกอยู่
เออเดี๋ยวไปหาดอกชบาแก้วมาปลูกตรงนี้ด้วยนะคะ ดอกไม้คุณแม่ปลูกไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาดอกชบาแก้ว ตอนนี้มีดอกดาวเรืองโป๊ยเซียน แล้วก็ดอกดาวไม่รู้โรยกำลังเกิด ก็สวยสวยนะคะ อยู่กับคนสวยๆ ก็เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะคะ ปฏิกิริยาทองคูณกับแม่ดอกรักได้เจอชบาแก้วนะคะ ฝากติดตามชมคลิปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มารับเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ควานก็อยู่คนละตำแหน่งนะคะ ของใครของมันนะคะ ผู้ปกครองของแต่ละคนนะคะ แม่ดอกรักพออันนี้เสร็จก็เดินมาหาทองคูณเลยนะคะ เขารู้นะคะว่าลูกเขา ปะกลับบ้าน นำหน้าด้วยเด็กชายทองคูณนะคะ ไปเลยค่ะ แล้วก็ นางสาวดอกรักจะไม่กลับบ้านใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดอกรักก็จะไปผสมพันธุ์แล้วนะคะ ไปกลับบ้านปะชบาแก้วรออยู่ที่บ้าน ไปแล้วไปแล้ว เดินเร็วนะคะ โดยนางสาวกำไลนะคะ ป้าแพรก็ออกหน้านะคะ
เฮ้ย
แม่ดอกรักไปกินที่บ้านค่ะปะปะนี่ไม่มีใครขึ้นนะคะ ปล่อยให้ธรรมชาติไปก่อนนะ ไปช้า นู่นทองคูณเดินไปแล้ว น่ารักนะคะ กลับบ้านทุกวันต้องมารับกลับบ้านทุกวันเขาก็รู้เวลาเราจะมารับนะคะ คือแม่ดอกรักนี่คือ หิว หิวตลอดเลยอะดู ทั้งกลัวไม่ทันเขาทั้งหิว ส่วนป้าแพรกับทองคูณนี่ก็คือ จะไม่แวะกินอะไรทั้งนั้นค่ะ อยากกลับบ้านมาก จะกลับบ้านอย่างเดียว
อย่ามาทันลูกจากของ
ขำแม่ดอกรักเมื่อกี้ ทั้งหิวทั้งจะวิ่ง
เอามือเอา
เดี๋ยวเรากลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ
เอามือ
ถึงบ้านแล้วนะคะ คนไม่มีลูกก็เดินไปก่อนนะคะ ส่วนคนมีแม่กับลูกก็คือแบบ
เอา
เดินคู่กันนะคะ
จับตัวหัวได้ เอามือเอา
ถึงบ้านแล้วนะคะ เจอใครเอ่ย นิ่งนิ่งนิ่ง ทองคูณเจอน้องยัง แม่ดอกรักไปทางนู้นเร็ว
ถอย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 กันลูกถอย ถอยมานี่
อุ้ยได้ยินเสียงแม่ดอกรักด้วยเมื่อกี้ ปฏิกิริยาแม่ดอกรักเปลี่ยนนะคะ
มา
ป้าแพรไม่รู้เรื่องนะคะนี่
พูด
จับมือ
อันนี้ใคร
จับมือจับมันจับ
จับ สูงบนสูงสูง
แม่ดอกรักนี่เหมือนจะรู้นะคะเดินเข้ามาหาเลย
ถอย
อ้าว
เดินไปหาต้นกล้วย
นี่ยาไหมลูกป้า ป้า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อยู่แล้วจับตรงมันอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวลูกกินด้วย
เอ้โฮมลูก โฮมลูกเลย ฮักฮัก
ไปไปไป
ตามมาปั๊บเลยปะ กูเกี่ยวอีหยังมาเกี่ยววะ
ถอย
พอแล้ว
สนใจน้องแก้วด้วยค่ะทุกคน
ครับ
เดี๋ยว ฮักฮักเป็นหัวคน
ต้นกล้วยแม่เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวคุณแม่จัดการนะแม่ดอกรักเรียบร้อย
ตามมาถอย
แม่ดอกรัก ไม่เหลือค่ะ
ตาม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  ตามเลย
ตัดเลยให้น้องแก้วขึ้นพอดีเลย
เดี๋ยวเอากล้วยคืนนี้เดี๋ยวตัดเลยค่ะไม่เป็นไร
ยัง ไปเกี่ยวอย่างถอย
ป้าแพรเป็นไรนี่ป้าแพรเห็นหลานไหมนี่
เห็นแล้ว
ชบาแก้วเกิดกับใครก็ได้นะเกิดกับป้าแพรก็ได้เกิดกับแม่ดอกรักก็ได้หรือว่าเกิดเป็นฝาแฝดก็ได้
แล้วคุณจำน้องได้ไหม เห็นน้องไหมนี่
น้องคุณเห็นน้องยัง
น้องคุณ
น้องน่ารักไหมทองคูณ นี่นะคะตอนนี้ก็กำลัง
ได้แล้วบอกว่าจะหมด
สนทนากันอยู่นะคะ ดีใจนะโอ๊ยใครเป่าน้ำลายมาใส่หน้าเนี่ย
เอา จับลูกเบิ้งละจับลูกเบิ้งจับลูกเบิ้ง
จับน้องก่อนเร็วๆ
จับลูกเบิ้ง เฮ้ยจะจับตัวกล้วยไหม
มาเพมาเพมา
จับลูกว่าได้จับต้นกล้วย
จับเบิ้ง
โอ้
โอ้โหกันละตัวนี้ไหม
แม่ดอกรักรู้นะคะ
ถามลูกหน่อยสิลูกเดี๋ยว ถามหน่อยสิ
แม่ดอกรักรู้นะคะนี่ได้มีปฏิกิริยาแล้วแล้วก็ สงสัยกำลังจะบอกป้าแพรกับทองคูณนะว่า นี่เป็นชบาแก้วนะ
คิดถึงลูกก็หลานเด้อ
พรุ่งนี้ก็ขอให้เราได้ข่าวดีนะคะแม่ดอกรัก
น่ารักยังนี่เห็นบ่นี่
ไปทับวันแรกก็ขอให้แบบ ทับเลยติดเลยเนาะแม่ดอกรัก
สวย
มาดูเฮา
คนอยู่
เปลี่ยนกล้วยมาดิ
ยังตัวอย่างนี้ดุ
ทองคูณมาหาน้องมา
เปลี่ยนไหม
ป้าแพรออกไปแล
เอาเฮาหนึ่ง้
ว
นี่
ทองคูณมา
มุน
จะเอากล้วยมารอนะเจ้า
กล้วยอยู่ในถังอ่ะคุณพ่อถังดำอ่ะ
อาร์ตน้องอาร์ตช่วยวานหน่อยสิ
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวแม่เอามาให้
ช่วยควรช่วยควร
กินด้วยให้น้องแก้วกินด้วย เราจะทำทุกอย่างให้เขาเหมือนมีชีวิตนะคะ
มือถอยมือ ถอยเร็วถอย
โอ้ยเหมย
ตกไปหักไปแล้วถอยเร็ว
เอาถอยถอยถอยแล้วลูกถอยถอยละถอย
เรียบร้อย
เป็นไร ถอยแล้วลูกถอย
อ่ะดึงดึงเกะ
นี่แล้วลูกถอยมาจะกล้วยนะ
เอาวางตรงนั้นเลย
ให้น้องชาวบ้านเจ้ากินด้วยนะ
น้องจะบาแก้วกินด้วยกัน
ว่าแหละเอาแหละ
ใส่ถังเลยคุณพ่อไม่เป็นไร
ที่ไปกินเขาว่าสามแห่งนะ ไหน
ว่าเพนเห็นกล้วยแล้วนะคะเดินมาแล้ว
บาแพรมานี่บาแพร
เอานั่นแหละ
อ่ะพี่เต้ตัดเอาแม่
เออ
อันนี้ตัดสองกุ๊ก
อย่ามาตัดใกล้พี่นะน้องเต้ย
เอากินด้วยกันกินด้วยกัน
ทำถือข่อยได้ล่ะ
สามเชือกก็วุ่นวายแล้วนะคะอันนี้สี่เชือกแล้วนะคะ
ถ้าเกิดเราแบบบ่จากไปเนาะมันอยู่ในการเสียจะสิวุ่นวายเนาะ
ผมบ่
เนาะ
เสียงคัน
น่าจะเป็นแบบน่าจะไม่จากไปเลยน่าจะอยู่แบบนี้น่าจะมีความสุขมากเลยนะคะ
เป็นลูกไหม
โอ้นี่จะได้พุ่ม
เห็นบ่นี่จับเบิ่งแน่
อ่ะกินกิน น้องเต้ยปอกให้ชบาแก้วแน่เขาบอกกินอันนี้
อาจะได้
เขาบอกกินกล้วยแบบหน่วยไหมเขากินแบบปอกไหม
กินได้ นี่
เดี๋ยวพี่เต้ยปอกให้นะคะ
มีน้องไอจะได้คนเหรอ
จ่ายแล้วท่าน
ของน้องแก้วต้องปอกเปลือกนะคะ
เจ้า ตาย
พี่เต้ยปอกให้แล้ววางเลย
ว่างไว้
วางที่ปากน้องก็ได้
ไอ้แก้ว
นี่ไงพี่เต้ย
กินมาแก้ว เออกินเอาเว้ยกินเอาแซ่บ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 
กินแล้ว ต้องกินกล้วยปอกเปลือกนะคะ
แซ่บเลยแก้ว
สามคนนี้อะไรนี่
เออส่วนน้องส่วนน้อง พี่ไปใส่โอ้กล้วยบ่หลักพากันให้เบิดไอ้น้อง แก้วอิ่มแล้วหน่วยนึงก็อิ่มแล้วแก้ว กระมังแตกเด้อแม่เด้อ
ไปก็เอาออกสิกะละมังหมดแล้ว
เก็บมาเก็บมาคุณเก็บมา เก็บมาเก็บเก็บนี่เก็บ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา
เก็บ เก็บ
ปะ
เก็บ
ออก
ลุงเก็บอ่ะเก็บมา
โอ้ยมันเจ็บออก
เก็บเลย เก็บ เก็บเออเก็บลุงเก็บไปไปให้แม่คุณไปเก็บไป
เอาน้องคุณเอากะละมังไปให้แม่ไป
เก็บไป เก็บไป
เอาไปให้แม่ไป
เก็บไป ไปเอาที่ไหนเด็ดเอากันมา
เอาให้ปู่เอาให้ปู่เร็วนี่นี่นี่
มามามา
เก่งมากเลย
มา
ปะปะปะ
เอาปางก่อน
แยกย้ายกันเข้าที่ค่ะ
เออยังไม่ทันพอใจ
ก่อนจะไปก็คือ
ต้องได้กินก่อน
ต้นกล้วยก็ไม่เหลืออีกอะค่ะตามสบายเลยค่ะ
ใครอยู่กับลูกเขา
อยู่กับลูกเขาอยู่
อ๋อเขาจะอยู่กับลูกเขานะคะไปก่อนเลยค่ะพวกคุณ คิดถึงภาพนี้เลยนะคะ ยิ่งเห็นยิ่งคิดถึงนะคะ แค่เปลี่ยนจากที่ภูวัวมาเป็นที่สุรินทร์นะคะ เอาแล้วค่ะ ต้นไม้ดอกไม้แม่นะ
พ่อมึงพ่อหลาลูกพ่อจ้ะ พ่อหลา
ปาแม่ดอกรักมา
ไป
เคลื่อนอ่ะ
เอาไปกินมือหลังเนี่ยลูก
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวตัดไปให้กิน
มาเดี๋ยวพ่อตัดไปให้กินนะ
ไป
ไปแล้ว
แก้วอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวแม่ไปไอ้นี่ก่อน โอ้ยแม่ดอกรักนี่คือแบบ น่ากลัวมาก
มาหลังครับ
ก็ต้องเข้าคิวกินน้ำนะคะ
มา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  มามา
เข้าคิวกินน้ำก่อน
เออ
ทองคูณกินหรือยัง
อย่างป้ายาจิต ป้ายา
ไปแย่งไปแย่ง
ป้าแย่งก็ เหยียบหาย
เอาน้องต้อยก็เปิดอีกก๊อกนึงไม่ได้เหรอ อันนั้นอะ
สายมันรั่ว
อ๋อสายมันรั่ว
มาคุณมา มาเด้อมาเด้อ
ตอนนี้ตกใจเบิด
นี่นะคะวุ่นวายมากครอบครัวพลายทองคูณนะคะ แต่ก็มันคือความสุขนะคะ ของพวกเรานะคะ
อยากกินเหรอ
มากินน้ำก่อน เดี๋ยว
เอามาเอามา
ไปเดี๋ยวค่อยไปกินไปป้าแพรนี่คือลีลานะ ถ้าสมมุติว่าคนต่อเนี่ยคือลีลานะ
พี่กอบใส่เกือบสตาร์ททีมจ้ะ
ดู
ยกขา เฮ้ยอย่าพาเฮ้ยสูงขาเลยนี่สูง สูงเลย
ทองคูณไปไม่ต้องกินละ
มาคุณมามาคุณมากินน้ำมามาหนากันมามามา
พี่กอบใส่เกือบฟุตซอลฟุตซอลทีมจ้ะ
ทองคูณกินละ
พี่กอบ ใส่เกือบฟุตซอล
ป้าแพรไปเลย
เอานี่มา
เข้าที่เลย
เอานี่เอากูไปกินเนี่ย
เย็น
พอจะแย่งเขาแล้วก็กินเนาะพอเขาให้กินก็จะไม่กิน เดี๋ยววันนี้ทองคูณต้อง
เอา
ฝึกเตะฟุตบอลนะคะทองคูณอย่าพึ่งนะ
บอลอยู่ไหน
บอลอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวให้เอามาให้ คนอื่นเขาเข้าก่อนทองคูณต้องเรียนพิเศษอีกค่ะ
มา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 
ยังไม่เลิกเรียน
ก็ไปเรียน
ทองคูณต้องเรียนพิเศษค่ะ ต้องซ้อมกีฬานะคะ
ตัวรอมาทุบไก่
เราเป็นผู้ชายนะคะ
มามามาคุณมาเร็ว
น้องครับเอาสายยามาให้ลุงหน่อย ให้แม่เรารักกินด้วย
แม่ดอกรักแม่ดอกรักก็เข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ เดี๋ยวกินน้ำก็เรียบร้อย
มาแล้วมา
ไปหาป้าแพรนะคะ ป้าแพรก็เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเข้าที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ทองคูณนะคะ แต่ทองคูณต้อง ไปฝึกเตะฟุตบอลก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัวพลายทองคูณด้วยนะคะ ฝากช่องพลายทองคูณด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแม่ดอกรักด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บเก็บเก็บ